But I think wherever I end up, this situation is not going to deter me from reporting on Cambodia's environmental issues.
สื่อระดับโลกถูกปิดปากค่ะ โดนผู้นำเขมรสั่งห้ามเข้าประเทศ เพราะแฉปัญหาสิ่งแวดล้อมในเขมรให้โลกรู้ต้องบอกว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในกัมพูชามีมาอย่างยาวนานจริงๆค่ะ การพัฒนาเมืองอย่างรวดเร็วของกัมพูชาทำให้คนยากจนถูกทอดทิ้ง และขาดสุขอนามัยที่ดีในการดำรงชีวิตจากปัญหามลพิษในแหล่งน้ำ รวมไปถึงประเทศกัมพูชานะคะกำลังประสบปัญหามลภาวะอย่างหนัก โดยองค์กรอนามัยโลกค่ะเผยว่ามีประชากรชาวกัมพูชาจำนวนกว่า 7,000 คนต่อปี เสียชีวิตจากปัญหามลภาวะทางอากาศ และแม้ว่ากัมพูชาเนี่ยจะไม่ใช่ประเทศอุตสาหกรรมก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันเนี่ยทำให้มีการก่อสร้างอาคารสูงและถนนใหม่จำนวนมาก ก่อให้เกิดหมอกฝุ่นควันจากการก่อสร้างปกคลุมพื้นที่โดยรอบ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วประเทศนอกจากนี้แล้วค่ะ การนำเข้ารถยนต์จากต่างประเทศก็เพิ่มสูงขึ้น ทำให้การจราจรติดขัดและมลภาวะบนท้องถนนก็เกิดขึ้นด้วยค่ะ ขณะเดียวกันก็มีนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้รณรงค์ต่อต้านการทำลายสิ่งแวดล้อมในประเทศกัมพูชามาอย่างยาวนานค่ะ โดยเน้นให้เห็นถึงปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า การทำเหมืองทรายที่ผิดกฎหมาย และการทุจริตที่เกิดขึ้นในโครงการเพื่อการพัฒนาต่างๆของกัมพูชา แต่ทว่าต่อมาค่ะ ทางสื่อดังอย่างรอยเตอร์ได้รายงานว่าเหล่านักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชาเหล่านี้นะคะกลับถูกศาลกัมพูชาตัดสินลงโทษ โดยมี 10 คนจากกลุ่ม Mother Nature ค่ะ ที่ถูกดำเนินคดีภายใต้ข้อกล่าวหาต่อต้านรัฐบาล และละเมิดกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โดยศาลกัมพูชามีคำตัดสินโทษจำคุกสูงถึง 8 ปี อย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดดูเหมือนว่ารัฐบาลกัมพูชาจะทำงามหน้าอีกแล้ว เพราะได้เกิดปัญหาเสรีภาพสื่อในกัมพูชาขึ้น หลังนักข่าวชื่อดังจากอังกฤษถูกขึ้นบัญชีดำ หรือเรียกง่ายๆว่าต้องการจะปิดปากสื่อไม่ให้รายงานปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในกัมพูชาสู่โลกภายนอกนั่นเองค่ะ โดยกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชายืนยันว่ากระทรวงได้สั่งห้ามนักข่าวอังกฤษคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงจากการรายงานข่าวเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนและปัญหาสิ่งแวดล้อมเดินทางเข้าประเทศ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นท่ามกลางความวิตกกังวลที่ขยายตัวขึ้นเกี่ยวกับเสรีภาพสื่อในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ นักข่าวท่านนี้ค่ะมีชื่อว่าเจอรัลฟรินค่ะ นักข่าวของเว็บไซต์ข่าวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมองกะเบที่มีสำนักงานในสหรัฐถูกปฏิเสธไม่ให้กลับเข้าประเทศกัมพูชาเนื่องจากปัญหาเรื่องวีซ่าหลังจากเดินทางไปประเทศไทยเมื่อเดือนมกราคม โฆษกกระทรวงระบุว่าฟลินอ้างว่าเขาเป็นช่างไฟในการยื่นขอวีซ่าแต่กลับทำงานเป็นนักข่าวแทน ซึ่งก็หมายถึงว่าเขาเนี่ยหลอกลวงกัมพูชา แต่ทางด้านฟลินกล่าวว่าคำกล่าวอ้างของกัมพูชานั้นแปลกประหลาด โดยระบุว่าการขึ้นบัญชีดำเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขาเนี่ยเป็นแหล่งข่าวในสารคดีของสำนักข่าวฟรานซ์ 24 ที่ตรวจสอบโครงการชดเชยคาร์บอนของกัมพูชา การขาดคำอธิบายหรือหลักฐานที่น่าเชื่อถือจากรัฐบาล ประกอบกับช่วงเวลาที่ถูกขึ้นบัญชีดำ แสดงให้เห็นว่าผมถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศกัมพูชา เนื่องจากการรายงานข่าวเชิงสืบสวนของผม ที่มักเกี่ยวโยงกับกลุ่มคนชนชั้นนำที่มีอิทธิพลกับการทำลายสิ่งแวดล้อมโดยฟินระบุในคำแถลงที่ส่งถึงสำนักข่าว AP ด้านเว็บไซต์ข่าวมังกะเบค่ะระบุในคำแถลงว่าฟินเนี่ยเป็นนักข่าวในกัมพูชามาเป็นเวลา 5 ปี และมักจะแสดงตนว่าเป็นเช่นนั้นเสมอ เขาถือบัตรผ่านสำหรับสื่อที่ออกโดยรัฐบาลมาตลอด 5 ปี ซึ่งนั่นก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะที่ตอนขอยื่นวีซ่าเขาจะระบุว่าตนเนี่ยเป็นช่างไฟ แต่อย่างไรก็ตามนะคะฟินระบุว่าแม้ว่าจะห้ามเขาเข้ากัมพูชา แต่ก็จะไม่หยุดทำข่าวให้โลกภายนอกได้รับรู้ โดยเขากล่าวกับสื่อ RFA อังกฤษว่า ฉันคิดว่าไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน สถานการณ์นี้ก็ไม่สามารถหยุดฉันจากการรายงานปัญหาสิ่งแวดล้อมในกัมพูชาได้ ฉันหวังว่าสิ่งนี้จะไม่ขัดขวางนักข่าวคนอื่นๆ จากการเลิกรายงานข่าวกัมพูชา ซึ่งฉันถูกบังคับให้ลาออกฉันคิดว่ารัฐบาลกัมพูชาจำเป็นต้องรู้ว่าการปิดปากนักข่าวไม่สามารถแก้ปัญหาใดๆได้ การไม่อนุญาตให้ฉันกลับกัมพูชาไม่ได้หยุดข้อมูลไม่ให้ปรากฏต่อโลกภายนอก ผู้คนจะยังคงหาวิธีในการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวต่อ อาจเป็นฉันหรือคนอื่น ฉันคิดว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตค่ะที่สืบทอดตำแหน่งต่อจากฮุนเซนพ่อของเขาในปี 2566 หลังจากปกครองแบบเผด็จการมาตลอด 4 ปี แทบไม่แสดงสัญญาณของการเปิดเสรีทางการเมือง และยังปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองและนักวิจารณ์ด้วยในเดือนกันยายนค่ะเมฆดารา นักข่าวที่ได้รับรางวัลถูกจับกุมและถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหายุยงปลุกปั่นหลังจากรายงานที่เขาเผยแพร่ได้เปิดโปงการหลอกลวงออนไลน์และการคอร์รัปชันในขณะนั้นกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่ารู้สึกวิตกกังวลอย่างมากต่อการจับกุมเมฆดาราและองค์กรสื่อของกัมพูชาและกลุ่มประชาสังคมกว่า 40 แห่งได้ออกคำแถลงร่วมกันเรียกร้องให้ปล่อยตัวเขาในทันทีและให้หยุดการข่มขู่คุกคามทุกรูปแบบต่อองค์กรสื่อและนักข่าว ในเดือนธันวาคมค่ะเชียงเชียงนักข่าวอีกคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตในขณะการรายงานข่าวการขนส่งไม้ที่ตัดอย่างผิดกฎหมายในจังหวัดเสียมราช คณะกรรมการคุ้มครองนักข่าวระบุว่าการสังหารดังกล่าวได้แสดงให้เห็นถึงอันตรายร้ายแรงที่นักข่าวด้านสิ่งแวดล้อมต้องเผชิญในกัมพูชาและเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการให้มากขึ้นเพื่อปกป้องคุ้มครองพวกเขา ด้านสโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยระบุว่ารู้สึกกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับการขึ้นบัญชีดำของฟรินที่ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรนักข่าวต่างประเทศในกัมพูชา สิ่งนี้เป็นดังตะปูอีกตัวหนึ่งในโลงศพของเสรีภาพสื่อในกัมพูชาที่นักข่าวท้องถิ่นและนักข่าวต่างประเทศถูกข่มขู่อย่างหนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและองค์กรข่าวหลายแห่งต้องปิดลงโดยสโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยได้ระบุเอาไว้ค่ะ